สวัสดีครับ และนี่คือรายการ Inno Hack ถอดรหัสไอเดียล้ำ เราจะได้มาจุดประกายความคิดกับนวัตกรรมใหม่ๆ ที่อยู่ใกล้ตัวกันครับ ทุกคนคงรู้ดีนะครับว่าขวดน้ำพลาสติกที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับ ปีปีนึงเนี่ยมีการใช้แล้วทิ้งมหาศาลเลย พอเป็นขยะเนี่ยกำจัดก็ยาก แต่ก็ยังคงใช้กันอยู่มากมายนะครับ เพราะว่ายังไม่มีตัวเลือกอื่นที่ใช้แล้วก็สะดวกเท่า นวัตกรรมที่เราจะมาถอดรหัสในวันนี้นะครับ อาจจะเป็นตัวช่วยในการแก้ปัญหานี้ได้ครับ คลิปจาก YouTube ในวันนี้นะครับนำเสนอโอ้โหบอลหรือว่าหยดน้ำกินได้ มีลักษณะเป็นทรงกลม ภายในเนี่ยบรรจุน้ำไว้ โดยหยดน้ำกินได้นี้นะครับผลิตแล้วก็คิดค้นโดยนักวิทยาศาสตร์จากประเทศอังกฤษครับ ด้วยไอเดียที่ต้องการนำมาใช้ทดแทนการดื่มน้ำจากขวดพลาสติก และด้วยเจ้าหยดน้ำกินได้เนี่ยนะครับมีขนาดที่ใหญ่กว่าลูกปิงปองเพียงเล็กน้อยทำให้ไม่ว่าใครก็สามารถจะหยิบกินได้ทั้งลูกในทันที แล้วนวัตกรรมนี้นะครับกินได้ทั้งหมดเลย เพราะว่าเปลือกหุ้มทำจากวัสดุธรรมชาติ โดยผู้ผลิตคาดหวังว่าจะนำออกจำหน่ายสู่ตลาดในอนาคตครับ หยดน้ำกินได้นะครับ เริ่มมีการพัฒนาต้นแบบตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ จนสำเร็จแล้วก็ใช้งานได้จริงในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วก็มีการใช้งานจำนวนมากเลยนะครับ ในงานลอนดอนมาราธอนในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ เจ้าโอ้โหบอลสามารถคงสภาพเหมือนหยดน้ำได้ เพราะว่าเปลือกที่หุ้มอยู่ภายนอกทำมาจากพืชและก็สาหร่ายทะเล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลักษณะก็จะคล้ายๆกับเยลลี่ ส่วนด้านในก็บรรจุของเหลวเข้าไปได้ไม่จำกัดไม่ว่าจะเป็นน้ำเปล่า อย่างในงานแข่งมาราธอนหรือสามารถที่จะบรรจุเกลือแร่สำหรับนักวิ่งได้เช่นกัน และเจ้าบรรจุภัณฑ์แผ่นเยื่อใสนี้มีอายุได้ราว สี่ถึงหก สัปดาห์ ก็จะย่อยสลายได้เองอีกด้วยครับ หยดน้ำกินได้เนี่ยนะครับเป็นนวัตกรรมที่ตอบโจทย์การจัดการแก้ปัญหาขวดน้ำพลาสติกได้ดีเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการนำมาใช้กันอย่างแพร่หลายเนี่ยก็จะลดปริมาณการใช้ขวดพลาสติกได้มหาศาลเลยล่ะครับ ทางรายการต้องขอบคุณคลิปจาก YouTube นี้มากนะครับ ที่ทำได้เห็นถึงนวัตกรรมที่รักโลกของเราครับ ครั้งหน้าเราจะมาอัปเทรนด์ไอเดียทันสมัยใกล้ตัวอะไรกันอีก ติดตามได้ใน Inno Hack ถอดรหัสไอเดียล้ำกันนะครับ สวัสดีครับ